โอ้เลยอ่ะ
เอากระโดดงับเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่งั้นใหม่งั้นใหม่งั้นใหม่
เอาใหม่
ไม่ดี
เร็วเร็ว
ขอเห็นได้ไหมอ่ะ
กระเป๋ามานี่มาฝากไว้
เดี๋ยวหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออ
โอ้ย
ผู้หญิงในส่งฝูงแมงเม่า
โอ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
ผู้หญิงในฝูงแมงเม่า
เออ
แอเรียลขึ้นมาแอเรียลขึ้นไปจากน้ำ ทางโน้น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  แล้วก็เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เออต้องเต้นเต้นเต้นแบบว่าแบบเออ
แล้วก็เพลงฉันคือคาร์บอยนะ
พอยังเอา
ยังเอาไหมไม่ไหม
คุณเหนื่อยแล้วว่า
เม้งโอ้โหเม้งไม่
อะไรวะ
อะไรอร่อยอ่ะ
ทำแค่นี้เหนื่อยเหรอ
มึงยองเลย
มันไม่เพลงเลย
อ่ะอ่ะ
อุ้ยตอนนี้มาเยอะมากเลย
อุ้ยเหมือนแบบเราเป็นนางฟ้าแบบฟ้าสวรรค์
เออ
เออเออหมุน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 
อยู่ในนรกกันสิ
เจอกูแน่ TikTok
เอาหมุนหมุนหมุนเออ
อุ้ยเม้งสวยอ่ะ
ไม่หมดที่แมงเม่าเนี่ยใช่ไหม
ทำท่ากระโดดกินดิ ทำท่ากระโดดกินดิ
แล้วลิ้นด้วยแล้วลิ้นด้วย
อ๋อ